สวัสดีครับ มื้อนี้มาเบิ่งวิธีตำข้าวคั่วนะครับ คั่วข้าวคั่ว นี่คั่วข้าวคั่วถ่าใส่ลาบครับ ไฟอ่อนๆ ไฟอ่อนๆ นะ นี่ข้าวสารข้าวเหนียวเด้อครับนี่ ข้าวสารข้าวเหนียวบ้านเฮานี่ คั่วไฟอ่อนๆ ไปเรื่อยๆ ครับ เดี๋ยวถ่าเบิ่งตอนมันสิเหลืองขึ้นไปเรื่อยๆ นะครับเนาะ แต่ไฟแฮงมันสิไหม้นะครับ แต่ไฟอ่อนๆ เดี๋ยวมาเบิ่งตอน เดี๋ยวเฮาไปเอามาตำนะครับ เฮ็ดแบบบ้านเฮาครับ บ่ต้องใช้เครื่องบด เพราะเครื่องบดฮ้างแล้ว บ่ซื้อใหม่ บ่มีเครื่องบดครับ ก็เลยต้องตำเอง เนี่ยครับ ครับ เนี่ยครับ ให้ประมาณนี้แหละครับนี่ เฮาสิมาตำครับ เอาลงมาตำข้างล่างไป ตำข้างล่าง นะครับ ตำฮ้อนๆ ครับ มันแข็ง มันแข็ง ก็สิตำ เฮาก็สิตำอยู่จัก 3 ชั่วโมงหมดแล้วครับ เบิ่งทรงนี่ยังสิแหลก ตำ ตัวแหลกก็สิเหลืออยู่ประมาณช้อนหนึ่งพอดีแหละครับ สิเหี่ยหมดพอดี ครับผม ถ่าเบิ่งเด้อครับ 3 ชั่วโมงผ่านไปสิเป็นจั่งใด เฮาจะมาเบิ่งใหม่เนาะครับเนาะ โอเคครับ คือสิถ่าบ่ไหวแล้วครับ ตอน 3 ชั่วโมงหมดแล้วจั่งสิมาเบิ่งตอนมันแหลกแล้ว ครับ 2 ชั่วโมงผ่านไปมาเบิ่งครับอันนี้ โอ้โห อีกใส่อีกชั่วโมงหนึ่งนะครับ นี่จั่งสิได้ อ่ะ สู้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  เดี๋ยวผมสิลีให้เบิ่งเด้อครับ โอ้ กระแทกแรงๆ เนียนแฮงๆ ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้ว ง่ายๆ ของง่ายๆ เฮ็ดเองก็ได้ บ่หาซื้อครับ บ่ต้องหาซื้อ โอเค โอ้ เรียบร้อยแล้วครับ บ่ถึง 3 ชั่วโมงหรอกครับ 2 ชั่วโมงนี่แหละครับ โอเค เอาใส่ปุกไปดิ เอาบ่เปิดฝามันเข้าบ่ได้เด้ครับ เปิดก่อน แล้วก็ปรุง กินก้อยดีหลายจ้อย ข้าวคั่วหมดบ่รู้ครับ เปิดเบิ่ง ก้อยเบิ่งข้าวคั่วก็ส่ำบ่แม่นก้อยเนาะครับเนาะ หอมนี่ หอมๆ มื้อนี้ ข้าวคั่วนี่ต้องใหม่ๆ หอมๆ นี่ แซ่บตั๊ว คนบ้านเฮา โอเคครับ ยังบ่หมดอยู่บ่ นี่ ข้าวคั่วใหม่ๆ หอมๆ เรียบร้อยแล้วครับ ถ้าเอาใส่ลาบ ใส่ก้อยครับ